สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิป Random นะ วันนี้จะมาในพลังของสุดที่รักนะคะ Beloved Honey นะ เป็นแรงดึงดูดสุดที่รัก คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ทำไมถึงทำพลังงานสุดที่รัก เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นพลังงานที่มีแรงดึงดูดในเรื่องของโซเมทค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะคะ มีพลังค่อนข้างแรงมาก เอ่อ แล้วพลังของโซเมทนี้รวมไปถึงคู่โซเมท twin flame ด้วย ก็จะต้องใช้พลังของความรักนะคะ พลังบวกนะคะในการดึงดูดให้มาลงเอยกันหรือมาพบเจอกัน ดังนั้นวันนี้ผู้อ่านเลยเลือกที่จะทำแรงดึงดูดของสุดที่รักนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานสุดที่รักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอเปิดด้วย Romance Angel ก่อนเลยนะคะ เหล่าเทวดานางฟ้าที่เต็มไปด้วยความรักนะคะ ใบนี้พลิกออกมา True Love เกรดยาวๆ พลังงานสวยมากเลยนะคะนะคะ This is the romance of a lifetime นะ ในช่วงเวลาของชีวิตนี้คุณจะพบเจอคู่รักที่เป็นรักแท้ แล้วเป็นคนที่โรแมนติกมากนะ สมแล้วที่เป็นพลังงานสุดที่รักนะคะ ขออีกใบมาแล้ว โอ้โห past life relationship สัญญาณคือเป็นคู่ที่ยังไงก็ต้องกลับมาเป็นคู่กันนะคะ จะเป็นคู่ที่อยู่ในชาติภพปัจจุบันหรือในอดีตชาติก็ได้ที่คุณเคยเป็นคู่กันมาก่อนนะคะ ก็คือคู่บุพเพสันนิวาสเนี่ย คุณจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง และนี่คือรักแท้ของคุณนะคะ พลังงานว้าวมากๆ ดีมากเลยนะคะ สุดที่รักของคุณ ช่วงนี้ผู้อ่านจะรู้สึกถึงพลังของความรักนะคะ มันหมายถึงมวลพลังงานที่มีการเชื่อมโยงกับจักรวาลเหล่าเทวดานางฟ้านะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างมาแรงมากปีนี้นะ เป็นปีที่น่าจะมีแรงดึงดูดให้คุณไม่เป็นโสดอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าคุณจะพบเจอคู่ของคุณนะ ถ้าเกิดใครที่ฝึกในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ หรือว่า manifest ต่อจักรวาลนะคะ ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณเนี่ยน่าจะได้พบเจอสิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สิ่งที่คุณ manifest ไว้นะ เพราะว่าแรงดึงดูดดีงามมาก ขอสองใบนี้นะคะ มาดูสัญญาณใต้กองไพ่นะ โอ้โห romantic feeling ออกมายืนยันว่าจะหวานมากๆนะ เปิดคลิปมาด้วยความหวานนะ ความว้าวด้วยนะคะ ผู้อ่านขอเปิดสัญญาณของตัวคุณนะคะ ผู้ที่เข้าชมคลิปนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญ มีอะไรบางอย่างที่อยากจะสื่อสารอยากบอกกับคุณนะ มาดูสัญญาณตัวคุณนะคะ มาแล้ว โอ้โห หนึ่งเหรียญ คุณพร้อมแล้วล่ะ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ความรักใหม่ กับรักแท้สุดที่รักของคุณนะคะ สัญญาณขึ้นมาเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่สวยงามนะคะ สัญญาณดีมาก โอ้โห สัญญาณหกไม้เท้านะคะ เลิศเลยนะคะ สัญญาณดีงาม นี่คือความสำเร็จ คุณจะประสบความสำเร็จ มีลักษณะของพลังงานการเกิดใหม่ที่สวยงามมากๆ การเดินทางก็น่าจะนำความสำเร็จเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ทั้งเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ความรักด้วยนะ สัญญาณคนทางไกลหรือเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ราชินีถือดาบ คุณเคยผ่านเรื่องราวที่ไม่ work มาก่อนในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือมีอดีตอะไรบางอย่างนะ ตอนนี้ออกมาบอกเลยว่าด้วยความที่คุณแบบมุ่งมั่นตั้งใจอะมองไปข้างหน้า คุณไม่เทชีวิต คุณมีพลังงานบวก แล้วคุณมีพลังในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปแล้วก้าวไปข้างหน้าอย่างสวยงามและมั่นใจ ด้วยบุญบารมีนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จและเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วจะมีแรงดึงดูดรักแท้เข้ามาด้วยนะคะ สุดที่รักของคุณ โอ้โห High Priest ออกมายืนยันว่าด้วยบุญบารมีที่คุณสั่งสมมานะคะ คุณจะพบเจอคู่ที่จริงจัง คู่ที่รักกันมาก แล้วก็จะเป็นรักอมตะนิรันดร์กาลด้วยนะคะ สัญญาณพลังงานนี้เป็นพลังงานของพิธีมงคลหรือว่าเรื่องราวดีๆนะคะ สัญญาณบุญ สัญญาณของความดีนะ ปรากฏขึ้นมา สิ่งนี้จะหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานบุญใหญ่มากๆเลยนะ คู่คนนี้ของคุณนะคะ มาจากคู่คนนี้ของคุณเนี่ยพลังงานบุญหนุนนำให้พบเจอกัน สัญญาณอัศวินถือดาบ จะมีการเดินทางและมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ตัดสินใจชัดเจนมากนะคะ หลายอย่างอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้อยู่ที่ตัวคุณ ขึ้นกับการตัดสินใจของคุณนะคะ ด้วยพลังงานบวก พลังของความมั่นใจมุ่งมั่นนะคะ ที่เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นที่สวยงาม พลังงานนี้แหละ ที่จะดึงดูดสุดที่รักของคุณเข้ามานะคะ พลังงานคราวนี้สวยมากเลย คราวนี้เรามาดูสัญญาณพลังงานของตัวเขานะคะ เขาคนนั้นสุดที่รักของคุณนะคะ คนที่เป็นรักแท้คู่บุพเพสันนิวาสของคุณเนี่ย เขาคนนี้มีสัญญาณอะไรยังไงบ้างนะคะ ที่อยากบอกนะ มาแล้ว โอ้โห เป็น The Moon นะคะ เป็นคู่ที่คิดถึงกัน มีการตั้งจิตอธิษฐานถึงกันนะคะ มีเรื่องของจิตวิญญาณ มีเรื่องของโซเมตเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ส่งพลังงาน ส่งกระแสจิตพลังจิตถึงกันนะคะ คนคนนี้เขาน่าจะมีการตั้งจิตอธิษฐานในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ขอให้พบเจอคู่ โอ้โห High Priestess สัญญาณออกมาบอกใช่เลย แล้วตัวคุณเป็น High Priest เขาเป็น High Priestess นี่คือคู่บุญบารมีใหญ่มากๆนะคะ ไม่ได้พบเจอกันง่ายๆ บอกเลยว่าสัญญาณบุญเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากๆ ถ้าคุณได้ทำบุญทำทานนั่งสมาธินะคะ พลังนี้จะยิ่งหนุนนำให้คุณได้พบเจอคู่คนนี้ การพบเจอนี้จะเต็มไปด้วยความมั่นคงและความมั่นใจนะคะ ผู้อ่านรู้สึกถึงพลังของจิตวิญญาณ แรงดึงดูดระหว่างกันนะคะ ที่ช่วงนี้น่าจะเริ่มมีความแรงมากขึ้นด้วยพลังของจักรวาลและดวงดาวนะคะ สัญญาณห้าดาบ คนคนนี้ผู้อ่านเห็นพลังสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ พ่อแม่พี่น้องเครือญาติอะไรเงี้ย หรือว่าจะเป็นลูกน้องก็ได้นะคะ เพื่อนร่วมงาน บุคคลรอบตัวของเขาเหล่านั้นเนี่ย มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของเขาค่อนข้างมาก เหมือนไปยุ่งอยู่กับการจัดการสิ่งรอบตัวค่อนข้างเยอะนะคะ โอ้โห สัญญาณราชาถือถ้วย คนคนนี้มีพลังของความรักที่อยู่ในหัวใจนะคะ ในกรณีที่เขากับคุณเคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ย สามารถบอกได้ว่าเขารอคอยคุณนะคะ เหมือนเขาถือถ้วยความรักและรอคอยคุณ ถ้าคุณกับเขายังไม่ได้เจอกันนะคะ คนคนนี้เขาน่าจะไปจัดการเรื่องราวรอบตัว หรือว่าต้องทำอะไรหลายอย่างเพื่อคนรอบตัวค่อนข้างเยอะ เลยไม่มีเวลาในการที่จะตัดสินใจในเรื่องคู่ก็ได้ พลังสัญญาณนี้เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองเขานะคะ เหมือนกับว่าให้เขาอะไปยุ่งอยู่กับเรื่องราวรอบตัวอะไรแบบนี้ ต้องไปแก้ปัญหาให้คนนู้นคนนี้ต้องไปจัดการ ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยไม่มีเวลาที่จะหาคู่ก็ได้ เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการปกป้องเขาไว้เพื่อให้เจอคุณนะ เพราะว่าสัญญาณ High Priest High Priestess คือจะต้องมีการทำความดีบำเพ็ญประโยชน์ให้คนรอบตัว สิ่งต่างๆรอบตัว หรือว่าถ้าทำอาชีพก็ต้องลุยงานเต็มที่นะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ช่วยเหลือผู้คน หรือว่าต้องบอกว่าเป็นคนที่ทำประโยชน์และทำสิ่งดีทั้งคู่เลยนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็ไปดูแลไปจัดการชีวิตตัวเองประมาณนี้นะคะ จนกว่าจะได้เจอกัน โอ้โห The Star ว้าวเลย พลังงานมาทั้ง The Moon The Star นะคะ เป็นพลังของจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงถึงกัน แล้วก็เป็นความรักที่จะผูกพันกัน ผ่านบททดสอบ ผ่านเรื่องราวในชีวิตที่คุณทั้งคู่จะต้องบำเพ็ญประโยชน์กันมาก่อนนะคะ ถึงจะได้มาเจอกัน นี่คือพันธสัญญานะ The Star The Star ขึ้นมาแล้วยังมี High Priest High Priestess เนี่ย แล้วอีกใบคือคู่บุพเพสันนิวาส แสดงว่าคุณทั้งคู่เคยตั้งจิตอธิษฐานกันเอาไว้นะคะ มันเป็นพันธสัญญาของคู่ เป็นคู่บุญบารมีที่ต้องการที่จะปฏิบัติสิ่งดีหรือว่าทำสิ่งดีสร้างสิ่งดีให้กับตัวเองก่อนจนมั่นคงนะคะ แล้วจะมาพบเจอกันอะไรแบบนี้นะคะ เป็นพันธสัญญาว่าจะไปสร้างประโยชน์สร้างบุญร่วมกัน หรือถ้าครองคู่กันแล้วก็จะสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันอย่างเงี้ย นี่คือพันธสัญญาของคู่นี้ พลังไม่ธรรมดาเลยนะคะ เป็นพลังของรักแท้ที่จะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิต ดังนั้น รักแท้สุดที่รักของคุณเนี่ยเหมือนเป็นของขวัญจากสิ่งที่คุณทำดี ประพฤติดี ประพฤติชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ คุณจะเป็นของขวัญให้กันและกันนะ ด้วยพันธสัญญาของคุณทั้งคู่นั่นเอง เป็นพลังออกมาบอกว่าคุณสัญญากันมาก่อนว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โห ว้าวเลย อธิบายยังไงดี ผู้อ่านพยายามอธิบายให้ง่ายที่สุดนะคะ ผู้อ่านพยายามอธิบายพลังงานที่ปรากฏขึ้นมานะคะ ขอขยายเขาหน่อย เด็กถือเหรียญ ใช่เลย คนคนนี้กับคุณจะมีการเริ่มต้นสานสัมพันธ์นะคะ ตัวคุณเป็นหนึ่งเหรียญ ตัวเขาเป็นเด็กถือเหรียญ คุณกับเขาจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ มีพลังของการเริ่มต้นใหม่ พลังของการเริ่มต้นสิ่งดีงามด้วยกันนะคะ รอคอยแฮงแมน รอคอยที่จะพบเจอกัน จิตวิญญาณเนี่ยผูกพันกันแล้ว หรือมีพันธสัญญาต่อกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตามนะคะ เป็นคู่บุพเพสันนิวาส ไม่ว่าจะในอดีตชาติหรือชาติภพปัจจุบันนะคะ คุณจะรอคอยกัน เพราะมีพันธสัญญาต่อกันนะคะ มีสัญญาณแรงดึงดูด มีสัญญาณของการรอจังหวะเวลาเพื่อที่จะพบเจอกัน โอ้โห The World มาทั้ง The Star The World เลยนะ พลังงานจักรวาลขับเคลื่อนแล้วนะคะ ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด คุณทั้งคู่จะมาพบเจอกัน พลังสัญญาณดีงามมากนะ สัญญาณของคนต่างชาติก็ได้นะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะ อาจจะเป็นคนไกลอยู่ห่างไกลกัน หรือว่าต้องมีการเดินทางเพื่อมาพบเจอกันนะคะ พลัง The World คือจะประสบความสำเร็จ อาจจะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ The World มีลักษณะเครือข่าย เน็ตเวิร์ก หรือว่าลักษณะของโลกออนไลน์นะคะ เว็บเดทที่น่าเชื่อถือ พลังงานของเด็กถือถ้วย สัญญาณการเริ่มต้นใหม่ระหว่างคุณสองคนเยอะขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามมาก เป็น puppy love นะ สองดาบ และต้องมีการตัดสินใจ นี่คือการตัดสินใจที่ชัดเจน เพราะว่าตัวคุณคืออัศวินถือดาบ คุณจะตัดสินใจชัดเจนมากๆ มุ่งมั่นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีอะไรบางอย่างที่คนคนนี้สุดที่รักของคุณเมื่อเขาเข้ามาแล้ว น่าจะทำให้คุณได้เลือกเส้นทางชีวิต หรือว่าได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง ตัวเขาก็เช่นเดียวกัน เขาก็มีสัญญาณของการตัดสินใจนี้นะคะ การปิดตาแล้วก็ถือดาบสองดาบหมายความว่าต้องตัดสินใจด้วยความรัก เมื่อเป็นสุดที่รักนะคะ รักกันแล้ว จิตวิญญาณจะเชื่อมโยงถึงกัน คุณจะตัดสินใจเลือกกันและกันนะคะ ผู้อ่านขอเปิดขยายสัญญาณสุดที่รักหน่อยนะ เดวิล นะคะ ว้าว คุณทั้งคู่น่าจะต้องผ่านความท้าทายในชีวิตมาแล้วนะ สัญญาณคือเมื่อมาพบเจอกันคู่บุญบารมีใหญ่ยังไงก็ตามก็จะต้องมีบททดสอบนะคะ คุณทั้งคู่จะผ่านบททดสอบของความรัก อาจจะเป็นบททดสอบในเรื่องของระยะทางก็ได้นะ ระยะทาง ระยะเวลานะคะ ช่วงอายุ ช่วงวัย หรือว่าวัฒนธรรมที่ต่างกัน แนวคิดต่างกัน อย่างนี้ก็ได้ มันเป็นความท้าทายในเรื่องความสัมพันธ์นะ สัญญาณ Tower จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกระทันหัน คุณจะได้เรียนรู้และเปลี่ยนแปลงนะคะ เมื่อคุณกับเขาเจอกันมันเหมือนพลังมีแรงสั่นสะเทือนนะคะ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างโดยฉับพลันทันที คุณอาจจะไม่คาดคิดก็ได้เมื่อเจอคนคนนี้ หรือเหตุการณ์จากที่เป็นไปณปัจจุบันแบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย จะเกิดการปรับเปลี่ยนกระทันหันมากๆนะคะ คาดไม่ถึงว่างั้นเลยเหนือความคาดหมายนะ โอ้โห สัญญาณสามดาบ คุณทั้งคู่จะต้องเจอบททดสอบในเรื่องความรัก อาจจะมีการเศร้าเสียใจผิดหวังหรือว่ามันจะมีเรื่องของความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ด้วยพลังบุญและพลังของรักแท้นะคะ จะทำให้คุณก้าวข้ามสิ่งนี้ไปได้ ไม่ว่าจะมีใครที่พยายามเข้ามารบกวนความสัมพันธ์ครั้งนี้ เข้ามาเป็นความท้าทาย เข้ามาแทรกแซงอะไรก็ตามนะคะ พลังของความรักจะก้าวข้ามสิ่งนี้ไปได้ ต้องมีบททดสอบนะคะ เพราะว่าพลังคู่บุญบารมีใหญ่ไม่ธรรมดา ดาบเยอะเลยนะคะ ต้องเจออุปสรรค มันเหมือนทำให้คุณทั้งคู่ได้ตื่นรู้ หรือมีอะไรบางอย่างเข้ามากระตุ้นคุณทั้งคู่นะคะ ไม่งั้นแล้วต่างฝ่ายต่างก็จะใช้ชีวิตของตัวเองไปนะ ใช่เลย ต้องมีการเรียนรู้และสะสมประสบการณ์นะคะ ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องความรักความสัมพันธ์คู่นี้ เมื่อคุณทั้งคู่ผ่านบททดสอบนะ ทุกอย่างจะ smooth ราบรื่นนะคะ เป็นช่วงจังหวะเวลาของการเตรียมพร้อม ใช่เลย จะเป็น The Fool เลยนะคะ จะ smooth ราบรื่นหลั่นล้า มีความสุข ดังนั้นพลังความรักสำคัญมากๆ โอ้โห มีสัญญาณของการขอแต่งงานนะคะ อัศวินถือถ้วย การเดินทางมาพบเจอกัน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ มันจะมีช่วงเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้กัน สิ่งนี้สำคัญมากในการที่จะพัฒนาไปสู่รักแท้ที่จะอยู่ด้วยกันแบบอมตะนิรันดร์กาลนะคะ นั่นคือคุณทั้งคู่พร้อมที่จะก้าวข้ามในทุกสถานการณ์ไปด้วยกัน ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ก็ตาม พลังความรักของคุณทั้งคู่จะทำให้คู่บุญบารมีนี้ตื่นรู้ในการครองคู่กันนะคะ และสร้างประโยชน์ด้วยกันนะ ใช่เลย สัญญาณหนึ่งถ้วยเข้ามาเติมเต็มเก้าถ้วยนี้นะคะ จะมีการขอแต่งงาน จะมีการเดินทางและลงเอย สัญญาณบอกเลยว่าบุญบารมีใหญ่มาก นั่นคือความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ จะมีการประสานรวมกัน หมายถึงว่าคู่กันแล้วก็จะต้องมาลงเอยกันนะคะ สร้างบุญสร้างประโยชน์ไปด้วยกัน พลังงานออกมาดีมาก ผู้อ่านอยากขอสัญญาณจาก Earth Magic Oracle นะคะ อยากขอสัญญาณจาก Earth Magic Oracle เป็นยังไงบ้าง พลังงานของตัวคุณและเขานะคะ ขอดูพลังงานตัวเขาก่อน มาแล้ว Music Harmony เขาจะ in love กับคุณมากๆนะคะ เข้ากับคุณได้ทุกอย่างเลย แล้วเขาจะยอมคุณทุกอย่างนะ พลังงานสัญญาณเนี่ยมีความโรแมนติกนะคะ คู่นี้ใครคนนั้นจะเป็นคนที่โรแมนติกมากๆ มาดูสัญญาณของตัวคุณนะ เป็นยังไง ใช่เลย Reflection ออกมายืนยันว่าเป็นพลังของ Soulmate Twin Flame นะคะ คุณทั้งคู่จะเป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกัน เป็น Soulmate ที่มีจิตวิญญาณเป็นครึ่งหนึ่งของกันและกันนะคะ เลยต้องผ่านการเรียนรู้อะไรมามากมาย แต่ด้วยแรงบุญแรงกุศลของคุณนะคะ จะทำให้คุณได้มาลงเอยกัน แล้วช่วงนี้เป็นจังหวะเวลาของแรงดึงดูดนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้ แสดงว่าจังหวะเวลานั้นเนี่ย มันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ก็คือจะมีแรงดึงดูดคู่ จะมีแรงดึงดูดรักแท้เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คนที่เป็นคู่ Soulmate Twin Flame นะ พลังช่วงนี้มาเด่นมาก เป็นสุดที่รักของคุณด้วย ขอดูพลังงานความสัมพันธ์นะคะ สัญญาณ Crown นะ Shape Shifting จะเกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ต้องมีการเดินทางนะ มีรูปแบบชีวิตที่เกิดการปรับเปลี่ยนให้ลงตัวนะคะ ความสัมพันธ์ที่จะดำเนินต่อไปนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากๆ หลังจากที่เกิดการปรับเปลี่ยน มันจะมีพลังของความรักที่มั่นคงเป็นรักแท้ปรากฏขึ้นนะคะ อมตะนิรันดร์กาลนะ สัญญาณสวยมากเลย ผู้อ่านอยากจะขอข้อความนะคะ อยากขอข้อความจากสุดที่รักของคุณนะคะ คนที่เป็นรักแท้คู่บุพเพสันนิวาสเอามาแล้วใบนี้นะคะ เด้งออกมา ขอห้าข้อความ มาดูข้อความแรกก่อนนะคะ ข้อความแรกก็คือ โอ้โห I love you so much ออกมาสารภาพเลยนะคะ More and more every day เขารักคุณมาก รักมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะคะ ยิ่งรักคุณมาก แล้วก็ยิ่งรู้จักคุณก็จะยิ่งรักคุณมากขึ้นทุกวันเลยนะ คนคนนี้ สัญญาเนี่ยหวานมากสุดที่รักของคุณนะคะ ใช่เลย ออกมายืนยัน ขอใบที่สองนะคะ Love is forever between us ออกมายืนยันอีกแล้ว ความรักครั้งนี้จะคงอยู่ตลอดกาลนะคะ ระหว่างเราสองคนนะคะ ก็คือเป็นรักอมตะนิรันดร์กาลของคุณนั่นเองนะคะ ขอใบที่สามนะ Only you could make me smile like a fool มีแค่คุณเท่านั้นที่จะทำให้เขายิ้มได้นะคะ แล้วอาจจะยิ้มแบบยิ้มทั้งวันอะไรเงี้ย จนทุกคนงงว่ายิ้มอะไรเงี้ย มีแค่คุณที่ทำให้เขายิ้มได้ แล้วเขามีความสุขมากๆนะคะ เมื่อได้คิดถึงคุณ เขาจะยิ้มเสมอเลยนะคะ โลกสดใสเป็นสีชมพูว่างั้นนะคะ ข้อความที่สี่นะคะ เขาบอกว่า Shall we hold our hands and walk together โอ้โห เขาถามคุณว่า จับมือกับเขาแล้วเดินไปด้วยกันได้ไหม ว้าวมาก กรี๊ดยาวๆนะคะ หวานมากเลย หวานมากเลยนะคะ คนคนนี้สุดที่รัก ขอข้อความที่ห้า เขาบอกว่า I feel like I have known you before โอ้โห ใช่สิ เขาบอกว่า คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาเคยรู้จักคุณมาก่อนหน้านี้ คุณทั้งคู่เนี่ยเคยเป็นคู่กันมาก่อน แล้วก็มีพันธสัญญาของจิตวิญญาณนะคะ ที่จะกลับมาครองคู่กันอีกครั้ง กว่าที่จะมาครองคู่กันอาจจะต้องผ่านสถานการณ์อะไรหลายอย่างมากมายนะคะ เพื่อพิสูจน์รักก็ได้ เป็นสิ่งที่คุณได้ตั้งจิตเอาไว้นะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยกว่าจะมาครองคู่กัน คุณได้ตั้งจิตกันมาไว้ตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะคะ ว่าก่อนจะมาเจอกันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ พลังสัญญาณออกมาแบบนี้นะคะ พลังอลังการมากๆเลย ความรักของสุดที่รักครั้งนี้นะคะ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์และในชีวิตด้วย รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ